ครับ Eakcoding นะครับ วันนี้เราจะมาลื้อนะครับ อะไรบ้างกับ ห้า จี ที นะครับ รถที่ไหนเอ่ย ไปที่ไหนมาบ้าง ไม่รู้ละหนึ่งพวงมาลัยดิจิตอลนะครับ <laughs> พวงมาลัย M Sport นี่คือจอ Android ที่ไหนไม่รู้นะครับ มันไม่ชัดเลยนะครับ ราคา สองหมื่น เนี่ยนะ เดี๋ยวเรามาดูจอของ Eakcoding นะครับ ดูเรื่อง มาดูความคมชัดของ Google Map เทียบกับเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แล้วก็เปิดไม่ได้เปิดเร็วนะฮะโอ้เดี๋ยวรู้เรื่องมาเปลี่ยนจอ Android เป็นของเราด้วยนะครับนะเดี๋ยวทำให้ดูระหว่างจอเดิมกับจอใหม่เป็นยังไง สีสันคมชัดต่างกันไหมนะครับ ทุกอย่างผมดูได้ครบ ก็อย่างว่าคุณภาพตามราคานะครับ ไม่ได้ดิแมปอ่า YouTube นี่นะครับนะโอเค เปลี่ยนพวงมาลัย M5 นะครับ พวงแท้เลย ใช้งานได้ครบ ห้า จี ที เอฟ ศูนย์ หนึ่ง เอ้ย เอฟ ศูนย์ เจ็ด แหมพูดผิด แล้วก็เปลี่ยนจอ Android เป็นของเราด้วยนะครับ Apple CarPlay นะครับ นี่เรียบร้อย โอเคคุณภูมิไอ้จอเก่ามันมีปัญหายังไงนะ
จอเก่าก็กระตุกกับสีไม่ชัด
สีไม่ชัดเหมือนแบบนี้ใช่ไหม
มองไม่ค่อยเห็น ใช่ ปกติมันจะไม่เห็นซอยนะ มันจะขาวเป็น เอ สี่ เลย
<laughs> นะประทับใจ โอเค